กาลิซาคือโรงเรียนคุณธรรม คุณธรรมพัฒนาคนให้สุขสี รับสลามยิ้มทักทายน่ารักดี มีวินัยรับผิดชอบจิตอาสา มาพวกเรากาลิซา ตรงต่อเวลารักสะอาดมีจรรยา สนองพระประสงค์พระองค์ท่านช่วยนำพา กาลิซาสร้างคนดีแก่บ้านเมือง สวัสดีค่ะ พวกเราทีมกาลิซาร่วมใจ มาจากโรงเรียนบ้านกาลิซา ตำบลกาลิซา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 ค่ะ พลังกาลิซาร่วมใจ เฮ้
นี่เธอ นี่เธอ ไอดา พรบคุ้มครองคืออะไรหรอ
อ๋อ เธอสนใจใช่ไหมล่ะ
ใช่จ้า
พรบคือ นี่ไง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจ้า
อ๋อ น่าสนใจเนาะ
ถ้าเราไม่ได้ทำพรบล่ะ
เราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ละสิ
แล้วถ้าเราทำพรบเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างล่ะ
อ๋อ ประโยชน์มีมากมายเลยจ้า เช่น ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาล เราจะได้รับเงินชดเชยวันละ 200 บาท หรือเมื่อเกิดอุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะ เราจะได้รับเงิน 200,000 ถึง 500,000 บาทจ้า
หูเยี่ยมเยี่ยม
งั้นพวกเราไปชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำพรบกันดีกว่า ไปกัน
พรบคุ้มครองนั้นคืออะไร พรบประกันภัยภาคบังคับสำคัญชะไหนพรบประโยชน์มากมีเป็นข้อกฎหมายผู้ใช้รถทุกคนต้องมี
คุ้มครองอะไรเรามาฟังด้วยกันทางนี้ จ่ายเงินชดเชยเป็นรายวัน200 บาท เมื่อผู้ประกันภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ผู้ใช้รถรับสิทธิ์ได้อย่างมากมาย
พรบคุ้มครองมากมายทำให้ชีวิตอุ่นใจมั่นใจ คุ้
รอ่านเงื่อนไขนั้นให้ดี ประโยชน์มีมากมายที่คุ้มครอง
มีปัญหาอะไรโทรด่วนนะ1186ประกันคุ้มครองวงเงินไม่เกิน500,000 บาทรักษาพยาบาลจ่ายเงินไม่เกิน80,000 บาทควรจำให้ดี สูญเสียอวัยวะ200,000 ถึง 500,000 บาทเสียชีวิตทุกคนและภาพถาวร500,000 บาทผู้ใช้รถอุ่นใจ ทำพรบ เพื่อชีวิตที่ดีและปลอดภัย
ทำพรบเถิดนะ คุ้มครองเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยเราจะได้สบายกายใจ
พรบทำไว้ให้มี ชีวิตสุขี happy happy เมื่อเธออยู่ใกล้อุ่นใจ พรบคุ้มครองมากมายทำให้ชีวิตอุ่นใจมั่นใจ ควรอ่านเงื่อนไขนั้นให้ดี ประโยชน์มีมากมายที่คุ้มครอง
มีปัญหาอะไรโทรด่วนนะ1186ประกันคุ้มครองวงเงินไม่เกิน500,000 บาทรักษาพยาบาลจ่ายเงินไม่เกิน80,000 บาทควรจำให้ดี สูญเสียอวัยวะ200,000 ถึง 500,000 บาทเสียชีวิตทุกคนและภาพถาวร500,000 บาทผู้ใช้รถอุ่นใจ ทำพรบ เพื่อชีวิตที่ดีและปลอดภัย
ทำพรบเถิดนะ คุ้มครองเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยเราจะได้สบายกายใจ
พ รบทำไว้ให้มีชีวิตสุขี happy happy เมื่อเธออยู่ใกล้อุ่นใจ
มีปัญหาอะไรโทรด่วนนะ1186ประกันคุ้มครองวงเงินไม่เกิน500,000 บาท รักษาพยาบาลจ่ายเงินไม่เกิน80,000 บาทควรจำให้ดี สูญเสียอวัยวะ200,000 ถึง 500,000 บาทเสียชีวิตทุก